หลังจากที่น้ำท่วมที่หาดใหญ่ลดลงจนแห้งแล้วนะครับชาวบ้านก็ทยอยเก็บข้าวของที่พังเสียหายเอาไว้ไปกองทิ้งไว้ที่หน้าบ้านนะครับเพื่อที่จะรอการจัดเก็บ บางส่วนเขานำขึ้นรถไปเพื่อที่จะไปทิ้งรวมกันบนที่ดินว่างเปล่านะครับแต่ว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่มีความชัดเจนนะครับว่าขยะเนี่ยจะถูกจัดการอย่างไรต่อนะครับติดตามกับคุณภูวเดชฉัตรทิวาพรนะครับรายงานสดมาจากอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับคุณภูวเดชเชิญครับ
คุณปวีณาคุณอนุชาครับบอกได้เลยว่าภาพข้างหลังของผมเนี่ยเป็นภาพที่มีกลิ่นนะครับกองขยะที่เห็นเนี่ยเป็นสถานที่ที่ชาวบ้านในอำเภอหาดใหญ่นะครับนำขยะที่เคลียร์หลังจากน้ำท่วมมาแล้วมาทิ้งกันไว้ตรงนี้ซึ่งจะเห็นว่ามีชาวบ้านบางส่วนนะครับนำขยะนอกจากจะนำขยะมาทิ้งก็ยังนำขยะพวกนี้มาเก็บไปขายอีกด้วยครับซึ่งเขาบอกว่าทราบว่าเอามาทิ้งกันตรงนี้ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ชายคนนี้ขนขยะมาทิ้งที่นี่เป็นรอบที่สองของวันครับเขาบอกว่าหลังจากน้ำลดลงเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนก็เห็นโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ให้รวบรวมขยะในบ้านมาทิ้งไว้บนที่ดินเปล่าแห่งนี้ขณะที่ยังไม่ได้รับแจ้งจากเทศบาลในท้องที่ถึงแนวทางการจัดการขยะว่าจะทำอย่างไรต่อ
ผมเห็นเห็นในเนี่ยครับใน ในเฟซในสื่อเขามารวมกันแล้วก็เขามาเคลียร์ทีเดียวเพราะว่ารถเทศบาลเขาทำไม่ทันถ้าเกิดไปทุกที่ครับ
คือตอนนี้คือเทศบาลแจ้งว่าจะจัดเก็บแล้วชัดเจนไหมเมื่อไหร่ยังไง
เทศบาลยังไม่แจ้ง
งั้นไอ้ที่บอกว่าในเฟซนี่คือยังไงคือ
เห็นเห็นเห็นที่เขาลงกันครับเขามาเททิ้ง
ชาวบ้านโพสต์กันเอง
ใช่ครับ
หญิงคนนี้ก็อยู่ในชุมชนใกล้เคียงกันบอกว่าหลังเริ่มทำความสะอาดบ้านช่วงน้ำลดตอนนี้ขยะหน้าบ้านถูกกองทิ้งไว้นานกว่าสามวันแล้วสำหรับแนวทางการจัดการขยะในตอนนี้ต้องรอเทศบาลคอหงมาจัดเก็บไปเพราะไม่รู้ว่าจะเอาไปไว้ที่ไหนขณะที่ช่วงเช้าวันนี้ก็ยังไม่พบว่ามีรถขยะเข้ามาเก็บทำให้เริ่มได้รับผลกระทบจากกลิ่นเหม็น
ก็ต้องคอยคอยเทศบาลมาจัดเก็บ
เขาแจ้งบ้างไหมว่าจะมายังไงเมื่อไหร่
ก็เมื่อวานได้ยินว่าประกาศทาง รถแห่ก็บอกว่าจะทยอยเก็บให้ เร็วที่สุดแต่ไม่ทราบว่าเมื่อไหร่
ภาพมุมสูงบริเวณคลองลห้าจะเห็นกองขยะจำนวนมากไหลลงมากองรวมกันในคลองซึ่งทีมข่าว ThaiPBS มาสำรวจบริเวณนี้ได้ไม่ต่ำกว่าสี่วันแล้วพบว่าปริมาณขยะในคลองก็ยังไม่ค่อยต่างไปจากเดิมนักแต่ขยะตามถนนริมคลองถูกเก็บกวาดออกไปบ้างบางส่วน ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าในวันนี้นะครับที่ทีมข่าวมาปักหยักหลักอยู่ในบริเวณนี้ก็เห็นสัญญาณความเคลื่อนไหวของการจัดการขยะเพิ่มขึ้นบ้างแล้วมีทั้งรถแบ็คโฮและก็รถเกลี่ยหน้าดินนะครับขับเข้ามาในพื้นที่พร้อมทั้งรถบรรทุกครับแต่ยังไม่มีแนวทางที่ชัดเจนถึงการจัดการขยะขั้นต่อไป